ครับ
พวกเขาคุยอะไรกันอยู่
ข้าทำงานบกพร่องพวกราศีคนแบกงูเจาะโพรง แล้วพานักโทษ นักโทษทั้งหมดหนีออกไปครับ
งั้นก็รบกวนแม่ทัพชู นำทหารไปตามจับด้วย
ค่ะ
นี่
แม่นางลั่ว ทำไมจะถึงอยู่นี่ล่ะ
คือข้าผ่านมาพอดี พวกเจ้าคุยเรื่องสนุกอะไรกันอยู่เหรอพาข้าออกไปด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่สนุกเลยสักนิด แต่เท้าจางบอกว่า พวกราศีคนแบกงูถูกช่วยออกไป
ราศีคนแบกงูเหรอ
มีอะไรเหรอเจ้าไม่ใช่ราศีคนแบกงูนี่ทำไมต้องตื่นเต้นด้วย
อ๋อพวกเจ้าบอกหน่อยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วนะแต่พวกคุ้มคลั่งนั้นหลุดออกมาอาจทำร้ายพวกชาวบ้านน่ะ
พวกเขาดูดพลังคนอื่นได้ คนของเราหลังจากสู้กับพวกเขาถ้าหากแพ้ พวกเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้น
เอาละ พวกเรายังมีงานต้องทำเราไปก่อนนะ
อ๋อ นึกไม่ถึงคนแบกงูจะร้ายกาจขนาดนี้นะ แต่ทำไมพวกเจ้าถึงรังเกียจราศีคนแบกงูนัก ถ้าเป็นอย่างที่ตาแก่นั้นพูดจริงข้าอยู่ราศีคนแบกงูแล้วพวกเขาจะจับข้าไปด้วยหรือเปล่า
เอ๊ะพี่สาว
เจ้าฟันขาว จะมาทำอะไรที่นี่
อ๋อข้ามาหาเสด็จอาน่ะ
เขาประชุมอยู่ในห้อง เจ้ามาหาเขาทำไมเหรอ
เสด็จอากับพี่ข้ามีเรื่องขัดแย้งกันตลอดแต่เราต่างอยู่สกุลเป่ยถัง ข้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้ต่อไป ข้าว่าจะนัดพวกเขาออกมา ให้กลับมาดีกันเหมือนก่อน จริงสิไหนๆท่านก็อยู่นี่ฝากเอาไปให้เขาที ข้าไม่อยากเข้าไปน่ะ
อ๋อ
เปยถังม่อหลาน
ตามนี้นะ อ๋อจริงสิ จำไว้ล่ะ มอบให้เขาตอนไม่มีใครอยู่ฝากด้วยนะ
ใครเนี่ย
ตาลี่ ไม่เจอตั้งนานแน่
ไปอูเฉินเจ้าอยากตายหรือไง บอกแล้วว่าห้ามตามเข้ามา นี่มันที่ไหนกัน จวนเฉินอ๋องนะเจ้ายังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ
จวนเฉินอ๋องแล้วยังไง ที่ผ่านมาบอกว่าขอเจอเจ้านายเจ้า แต่เลิกสะดวกดีกว่าอย่างวันนี้ไง
เฉินอ๋องไม่อยากเจอเจ้าไปซะ
ไม่ได้หรอก ตรงนี้มันสกปรกมาก ใช่ไหม ชุดข้ามันแพงมากเลยนะ
เฮ้ย
เด้อ
เจ้ามาหาข้าทำไมพูดมาเลย
ก็ข้า เพิ่งจะแพ้การแข่ง จะไม่ปลอบใจข้าเหรอ
ข้าน่ะแม้แต่แข่งก็ไม่ได้แข่งก็แพ้แล้วใครจะปลอบใจข้าล่ะ
ไม่เป็นไรงั้นข้าปลอบเจ้าเองเห็นไหมล่ะ ชีวิตพวกเราเหมือนกันเลย
เฮ้ย ข้าขอเตือนเจ้านะ อย่าเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นกับข้า เป็นศึกแรกที่ข้าแพ้ให้คนอื่นเขาน่ะ
ทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรก ก็เหมือนเจ้าน่าจะ ลองยอมรับข้าก่อนสักครั้ง แบบนี้เราก็มีโอกาสจะแต่งงานกันเพิ่มขึ้น
อย่าเห็นข้าเป็นเด็กอมมือนะ ข้าบอกแล้วไง ข้าไม่เห็นด้วย
ทำไมล่ะ พ่อเจ้ากับพ่อข้าตกลงกันแล้วนะ
ตอนเนี้ยพ่อข้ากับพ่อเจ้าก็ตายไปหมดแล้ว แต่ว่า ยังไงข้าก็ไม่ยอมลงไปเถียงกับพวกเขาข้างล่างแน่
ไม่ต้อง พวกเขามาเข้าฝันบอกข้าแล้วเราคุยกันแล้ว ตาลี่
เฮ้ย
ข้ารู้ว่าบางครั้งข้ามันอืดอาด แต่เพราะว่าข้าตัดใจไม่ได้ บางครั้งข้าก็จริงจัง ถ้าเจ้าลองคิดดูข้าก็พยายามทำตัวให้ดีขึ้นแล้ว สัมผัสสัมผัสสัมผัส ตาลี่ทำไมมือเจ้าหยาบขนาดเนี้ย ตาลี่
เฟยเฟย
ท่านอ๋อง
งั้นข้าไม่อยู่รบกวนท่านอ๋องละ
นี่เจ้าทำอะไรเนี่ย ไม่หนักหรือไง
<laughs> สมบัติถ้าพกติดตัวมันจะปลอดภัยกว่านะ
เจ้าเนี่ยโลภจริงๆเลยนะ ถ้าเจ้าชอบแล้วก็ ข้าจะให้คนเอาไปให้อีก
ท่านพูดจริงเหรอ ท่านอ๋องเกรงใจเกินไปแล้วไม่ต้องก็ได้แต่แขนขวาของข้ายังว่างอยู่ อ๋อ ลืมเลยไปถังฝากข้าเอามาให้ท่าน